สนับสนุนโดย Camp Safari แม็กยีน
กลับเข้าสู่รายการ Camp Safari วิถีคนแคมป์ในช่วงที่สองนะครับวันนี้นะครับเราจะพามาดูเขาเรียกว่าอะไรตึกละลายซับชื่อว่าตึกออเพนนะครับเป็นตึกศูนย์รวมของแคมปิ้งแบรนด์ชั้นนำทั่วโลกนะครับอยู่ในตึกนี้ทั้งหมดไปดูกันเลยนะครับว่าในตึกเนี่ยเราจะไปละลายซับอย่างไรนะครับ ไปเลยครับ เอ่อหลังจากที่ออกโรงแรมมาแล้วครับ นัดเวลา ซาโต้นะฮะ มา สิบเอ็ดโมงเขามาได้ตรงเวลาเป๊ะมากคนญี่ปุ่นเนี่ยสุดยอดวันนี้เพชรจะพาไปนะครับ ไปเที่ยวรถบ้าน ของซาโต้ นะครับ มิสเตอร์ซาโต้ Hi Hi ซาโต้ซาโต้ซัง รถคันนี้นะฮะคนไม่รู้ เป็นฝีมือของคนไทยนะครับคนไทยนี่ผมบอกง่ายนะถ้าไม่มาตรฐานในญี่ปุ่นเขาเขาไม่เอาเลย
อ่า
นะครับ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ซาโจ้ขึ้นแล้ว
เออน้ำ น้ำเปล่า
น้ำครับน้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่า ชาชาเขียวด้วย
ชาเขียวด้วย
เดี๋ยวเราจะรีบลงแล้ว เราเอารถแคมปิ้งเข้าในเมืองหลวงโตเกียว แล้วเราก็จะไปซื้อของแคมปิ้งเราก็ต้องรีบกระโดดลงนะครับนี่ซาโจ้น่ารักมากนะครับเขามาส่งเรากลางเมืองหลวง นี่อยู่ในเมืองโตเกียวชินจูกุนะครับเรามาดูนะครับออเพนนะครับนักแคมปิ้งต้องมาสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูว่าจะน่าซื้อขนาดไหน เราจะไปแคมป์เนี่ยแคมป์แบน
มันจะมีตั้งแต่ชั้นสามสี่ห้า
เอาดอ เป็นชั้นสามนะครับก็เป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้าแคมปิ้งนะครับ โอ้นี่ไงกิฟต์สวานี่ ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อ เสื้อผ้า นะครับแต่พอก็ทำเป็นของแคมปิ้งเนี่ย ผ้าเขาเนี่ยผ้าเก้าอี้ตัวหนึ่งก็ตกประมาณสัก หมื่นขึ้นเลยนะครับ พอขึ้นมาชั้นสี่นะครับเขาเขียนว่า Solo Camp พวกแก๊สกระป๋อง นะครับมีหลายยี่ห้อเก้าอี้ก็มีหลายยี่ห้อมากนะครับ สิ่งที่ผมชอบสะสมก็จะมีพวกถ้วยเซล่าที่ญี่ปุ่นฮิตกันมากเหมือนกันยี่ห้อยูนิเฟรมนะครับ อันนี้ยี่ห้อกัปตันสแตทบ้านเราก็มีตัวแทนจำหน่าย โอ้โหอันนี้เลยฮะโอ้ย ยี่ห้อนี้ต้องซื้อนะครับ ผมชอบมีเยอะมาก ก็ไม่กี่ร้อย ถูกปะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้เป็น เป็นเตานะครับเป็นแบบ เคลื่อนที่ไวเป็นพับๆๆเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเก็บฟืนเก็บกิ่งไม้ใส่ไปแล้วก็ต้มน้ำต้มอะไรเงี้ย
อือฮึ
นะครับ อย่างเช่นบ้านเรานะครับอย่างเงี้ยพีเตอร์แม็กบ้านเราก็มีมีตัวแทนจำหน่ายนะครับ ไม่ต้องหิ้วเข้าไป ส่วนพวกนี้ก็เป็นสายงาน ดีไซน์นะครับ ใส่ไฟไปแล้วมันแสงมันจะออกมา อันนี้อีกหนึ่งนะฮะที่คนไทยนิยมพวกนี้เป็นบาลสติกของพวกเกี่ยวลายทหารลายสีแทนๆเนี่ยแบรนด์นี้จะเน้นอุปกรณ์พวกกระเป๋าถุง โอกาวะ นะครับ โอกาวะก็ที่ญี่ปุ่นก็ดังนะครับ อันนี้รุ่นใหม่เหรอรุ่นใหม่ยังไม่มาอันนี้รุ่นใหม่เป็นอย่างนี้ จะเป็นหมวดหมู่ของเต็นท์เลย อันนี้เป็นเต็นท์แผนกเต็นท์ ดี โอ ดี นี่นี่เป็นเอ็กกับห้างเนี้ย นะครับ อันนี้กลางดีนะฮะหน้าร้อนอันนี้แผนก ดี โอ ดี อันนี้เป็นฝั่งที่คนไทยจะรู้จักกันเยอะนะฮะในนามโคแมนโคแมนประเทศไทยมีนะฮะตัวแทนจำหน่ายก็น่าจะไม่แพงมากนะครับก็ราคาน่าเท่ากัน รุ่นนี้สำหรับคนที่หัดเล่นมือใหม่นะครับกางเต็นท์ ก็จะคิดถึงโคแมนก่อนนะครับ พอเล่นโคแมนก็จะขยับไปเล่นรุ่นอื่นรุ่นนี้เป็น Master Series นะครับเป็นสองห้อง ยู วี Pro น่าจะเป็นรุ่นใหม่ราคานะครับประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน เยน สามหมื่น สามหมื่นนิดๆโอ้โหนี่พอเก็บมาเหลือกล่องแค่นี้ดูดิ นี่ Nordic นะครับ Nordic ก็จะเน้นเป็นเต็นท์กระโจม อันนี้เป็นสีดำรู้สึกว่าตัวนี้เป็น limited นะถ้าจำไม่ผิดสบายสบายเหลือๆจะมีเสากลาง นะครับข้างในจะมีเสากลางถ้าของ limited เนี่ยบ้านเราจะได้มาน้อยอันนี้คือของ Japan จะเขียนเลย เจ พี นะครับ North Face North Face ก็ ผมชอบ North Face ก็จะเน้นสายเบา ก็จะมีเก้าอี้นะครับแผนกนี้ ซับเคสไปเท่าไหร่เอ่ยสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยถูกกว่าเยตินะเอาไว้ใส่ของเย็นนะครับของร้อนของเย็นเก็บได้ สิ่งที่ผมชอบนะอีกแบรนด์หนึ่งก็คือ Snow Peak เขาจัดราคาโปรโมชั่นนะครับ ถ้ามาช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นตะเกียงนะครับ ตะเกียงนี้ สองหมื่นสามพัน สมัยก่อนแพงมากนะครับ ตะเกียงนี้ สองหมื่นสามพัน ตอนนี้ค่าเงินเหล็กเขาลง สองจุดหก ห้าพัน ประมาณ หกเจ็ดพัน ซึ่งสมัยก่อนราคาขึ้นเป็นหมื่นโอ้พัดลมแต่ก่อนหายากช่วงหนึ่ง หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งสองพันกว่าสาม สามพันกว่าบาทนะครับเมืองไทยไม่มีขายนะครับสีพิเศษนะครับพัดลมแบบไม่เท่าไหร่แต่แบตเตอรี่แพงมากผมเคยซื้อแล้วตัวนี้ก็เป็นฮีเตอร์นะครับฮีเตอร์ทั่วๆไปมีขายนะครับ ก็ยังไม่ได้ของหายากอะไรก็ยังหมื่นกว่าบาทก็ยังไม่แพงก็ยังราคาขึ้นไปนิดหน่อยอีกหนึ่งโมเดลนะครับเป็นเครื่องเป่าฝุ่น Snow Peak นะฮะให้มาจิต้าทำเครื่องดูดฝุ่นกับเครื่องเป่าฝุ่นได้นะครับแต่สีเขาน่ารักสีเขาทำเป็นสีสันแคมปิ้งนะครับมาบ้านเขาก็ของของเยอะแยะหมดเลยอันนี้ไม่เคยเห็น เป็นมีด Snow Peak ซื้อสักนิดนึงแก้วก็ถูกไหม เจ็ดพัน ซื้อแพ็กเกจเขานะครับ สิ่งที่ไม่ค่อยเห็นที่บ้านเราขายนะฮะ ก็ที่นี่จะค้อนจะเยอะนะครับ สิ่งที่ผมไม่ค่อยเจอเนี่ยสมอบกเขาน่ารักมาก นะครับ มีหลายสีโอ้โห
สรุปที่นี่พี่เอสโดนไปอะไรบ้างพี่
ก็โดนจาก Snow Peak ครับสิ่งที่ที่บ้านเราไม่มีขายโดนนิดหน่อยครับ ราคาใกล้เคียงเมืองไทยครับ อุปกรณ์แคมป์นะครับของตึกนี้มันเยอะมากแล้วมันก็มีอะไรที่เลือกสรรได้เยอะจริงๆถ้ามาตึกนี้คุณสามารถไปแคมปิ้งในญี่ปุ่นได้เลยผมอยากจะให้เมืองไทยเนี่ยมีตึกประเภทแบบนี้ ซึ่งเราจะไม่ต้องไปเดินหลายๆที่เราควรเอาแบรนด์ดังๆเนี่ยรวบรวมทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ในห้างเดียวกันนี่คือข้อดีของของตึกของเขานะครับการจะไปช้อปปิ้งเนี่ยเราต้องมีความรู้อะไรองค์ประกอบก่อนนะฮะนี่เป็น trick นะครับการไปต่างประเทศหนึ่งหาข้อมูล search ในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็ตามที่เราอยากได้ก่อนน้ำหนักเยอะไหมซื้อมาแล้วคุ้มไหมผมยกตัวอย่างว่าถ้าเราไปดูของละชิ้นหนึ่งเนี่ยถ้าเราไม่รู้เลยเนี่ยหนึ่ง item แล้วคิดดูทั้งตึกเนี่ยมันมีกี่ item ครับสองแล้วเปรียบเทียบราคา สินค้าตรงนี้เมืองไทยมีหรือเปล่าถ้าไม่มีนะครับผมแนะนำ ซื้อเลยครับเช่นตะเกียง สมมติว่าตะเกียงญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาซื้อขายกันปียี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองที่เขาเหลือสต็อกอยู่เนี่ย มันเป็น limited ผลิตมาน้อยแต่ในสต็อกนี่มันค้างไว้นะครับมันวางกองข้างล่างไว้พอซื้อเก็บมาราคามันขึ้นไปอยู่แล้วเรารู้ว่าวันนี้ที่เราซื้อมาเนี่ยมันไม่ขาดทุนแล้วมีแต่กำไรอันนี้คือสิ่งที่ความได้เปรียบของ Camper ที่ทำการบ้านมาก่อน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยข้อดีของเขานะครับ จะซื้ออะไรก็ตามเขาจะมี tax refund
Tax Refund ต้องทำยังไง จริง ๆ แล้ว Tax Refund นั่นก็คือการที่เราได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม เวลาไปซื้อของตามห้าง หรือตามร้านค้าต่างๆ ในญี่ปุ่นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เสื้อผ้า เครื่องสำอาง ของเล่น ของใช้ ไปจนถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า และสิ่งแรกที่เราต้องสังเกตก่อนที่จะช็อปทุกครั้ง นั่นคือดูป้ายสัญลักษณ์ Japan Tax Free Shop Tax Refund หรือ Tax Free และวิธีการขอคืนภาษีแบ่งออกเป็น สอง วิธีหลักๆ ดังนี้ครับ วิธีแรกจ่ายเงินตามราคาสินค้าจริง โดยไม่ต้องเสียภาษี วิธีนี้เมื่อซื้อสินค้าเสร็จแล้ว ให้เดินไปบอกพนักงานตอนคิดเงินเลยว่าต้องการทำ Tax Refund จากนั้นเราก็ยื่นพาสปอร์ตของเราให้พนักงานดู รอให้พนักงานดำเนินการ เมื่อเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถจ่ายเงินตามราคาสินค้าจริง โดยไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองครับ และวิธีที่สองชำระเงินสินค้าก่อน แล้วค่อยไปขอคืนภาษี วิธีนี้เราก็แค่ซื้อสินค้าและชำระเงินให้เรียบร้อย และอย่าลืมแจ้งพนักงานด้วยว่าเราต้องการทำ Tax Refund เมื่อจ่ายเงินเสร็จเราก็นำใบเสร็จที่ซื้อสินค้ามา พร้อมกับพาสปอร์ตของเราไปยื่นที่เคาน์เตอร์ ซึ่งจะจัดโซนแยกไว้สำหรับการทำ Tax Refund โดยเฉพาะครับ มักจะเขียนไว้ว่า Tax Free Counter ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการให้ โดยคืนเงินส่วนที่เป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ให้กับเรา วิธีนี้ส่วนมากจะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าขนาดใหญ่ เพื่อลดความแออัดของบริเวณหน้าเคาน์เตอร์จ่ายเงินนั่นเองครับ
ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับ เรายังอยู่ในญี่ปุ่น และเราก็จะขับรถบ้านเนี่ยไปที่ฟูจิ มันจะมีอุปสรรคนะครับ เพราะว่าตอนที่เราไปช่วงนี้มันจะหนาว จะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง แล้วพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
พบกันวันอาทิตย์ในรายการ Camp Safari วิถีคนแคมป์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด Top News
ร้านจริง
นะฮะนั่งกินอย่างนี้ไม่มีแล้วนะครับ บนรถ
เอ๊ะ
เราเห็นฟูจิพร้อมกันเนี่ยหันไปเลยครับ สวยมากนะครับ ตอนนี้เราได้เห็นฟูจิพร้อมกัน